สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่าน วันนี้ทางช่องของเราได้นำข่าวสารมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกตามเคยนะคะ ก่อนจะไปรับฟังข่าวสารกันนะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันค่ะ และเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารกันเลยค่ะ ข่าวสารจากกรุงเทพธุรกิจนะคะ ราคาข้าวดิ่งสัญญาณถึงรัฐผจญวิกฤตเศรษฐกิจฐานราก ประเทศไทยนะคะมีพื้นที่ทำนารวม 60 ล้านไร่นะคะ จากจำนวนพื้นที่การเกษตรทั้งหมด 150 ล้านไร่ ตัวเลขกลมๆของข้อมูลชาวนาในประเทศไทยกำลังบ่งชี้ว่าข้าวมีผลต่อเศรษฐกิจของประเทศไทยทั้งในภาพรวมและในระดับฐานรากนะคะ สถานการณ์ราคาข้าวเปลือกเจ้า ซึ่งเป็นข้าวที่ปลูกบริโภคและส่งออกปริมาณสูงสุด เฉลี่ยอยู่ที่ตันละ 7,500 บาท ซึ่งเป็นราคาที่ต่ำสุดในรอบหลายปีกำลังเป็นสัญญาณเตือนภัยทางเศรษฐกิจอีกอย่างที่บ่งบอกให้รัฐบาลได้รู้ว่าปัญหาใหม่และใหญ่มากกำลังจะมาถึงนะคะรังสรรค์สบายเมืองนายกสมาคมโรงสีข้าวไทยนะคะ กล่าวว่าสาเหตุสำคัญที่ราคาข้าวเปลือกลดลง เพราะราคาการส่งออกข้าวที่ลดลง เนื่องจากปัจจัยการขนส่งไม่เอื้ออำนวยสาเหตุส่วนหนึ่งมาจากโควิด-19 ที่ทำให้การใช้แรงงานเพื่อการขนส่งข้าวเป็นไปอย่างระมัดระวังและเกิดความล่าช้าในที่สุด และสถานการณ์นี้จะยิ่งน่าเป็นห่วงมากขึ้น เนื่องจากในเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายนจะเข้าสู่ฤดูการเก็บเกี่ยว ซึ่งจะมีข้าวออกสู่ตลาดจำนวนมาก อาจยิ่งเป็นแรงกดดันให้ราคาอยู่ในระดับที่น่าเป็นห่วงมากขึ้น ซึ่งจะกระทบต่อชาวนาในแง่รายได้ เพราะต้นทุนการเกษตรหลายอย่างเพิ่มขึ้น เช่น ปุ๋ยเคมีที่ก่อนหน้านี้เฉลี่ยอยู่ที่ตันละ 400-500 บาท แต่ปัจจุบันเฉลี่ยที่ 700 บาท อีก 1-2 เดือนจากนี้จะยิ่งน่าเป็นห่วงว่าราคาข้าวเปลือกจะมีทิศทางที่ไม่สดใส เพราะเมื่อมีปริมาณข้าวออกมามากก็จะฉุดราคาลง แต่จากการประเมินปริมาณน้ำฝนที่ผ่านมาพบว่าทำให้ปริมาณผลผลิตดี ซึ่งอาจชดเชยราคาต่อตันที่ชาวนาจะได้รับ แต่ก็ยังห่วงเรื่องต้นทุนอื่นๆ ซึ่งมีราคาสูงขึ้นมาก เช่นปุ๋ย ข้อมูลเกี่ยวกับการผลิตข้าวของประเทศไทยยังชี้อีกว่าไทยมีผลผลิตเฉลี่ยปีละ 30 ล้านตัน ข้าวเปลือกเมื่อทอนเป็นข้าวสารก็เฉลี่ย 20 ล้านไทยคนไทยเพื่อบริการในประเทศประมาณ 10 ล้านตัน ที่เหลือต้องส่งออกแต่สถานการณ์ส่งออกข้าวปีนี้มีทิศทางที่น่าเป็นห่วง ร้อยตำรวจโทเจริญเหล่าธรรมทัศน์นายกสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยกล่าวว่า ราคาส่งออกข้าวปรับตัวลดลงมาเรื่อยๆ เนื่องจากส่งออกไม่ได้ สาเหตุสำคัญคือโลจิสติกส์ที่แง่ของกระบวนการขนส่งที่ยุ่งยากไม่มีความแน่นอนและแง่ของต้นทุนการส่งที่เพิ่มสูงขึ้นมาก โดยเฉพาะค่าระวางเรือปรับเพิ่มขึ้นเฉลี่ยเกือบ 5 เท่า เช่นค่าเรือจากไทยไปนิวยอร์ก จากก่อนโควิดตู้ละ 2,500 ดอลลาร์ ปัจจุบันเพิ่มเป็น 12,500 ดอลลาร์ 1 ตู้จุข้าวได้ 20 ตัน เฉลี่ยแล้วค่าขนส่งอยู่ที่ตันละ 700 ดอลลาร์ ซึ่งใกล้เคียงกับราคาข้าว ทำให้ตลาดไม่ตอบรับข้าวจากประเทศไทย และหันไปบริโภคข้าวในสหรัฐเองหรือจากตลาดอื่นแทนนะคะ นอกจากนี้ด้านกระบวนการขนส่งปัญหาโควิดทำให้การขนส่งทั้งส่วนที่ต้องใช้แรงงานมีความล่าช้า หรือใช้คำว่าทำงานไม่สะดวกทำให้การรับคำสั่งซื้อต้องคำนึงถึงความสามารถในการส่งออกของผู้ส่งออกไทย ตอนนี้ราคาข้าวไทยถือว่าพอแข่งขันได้ เพราะได้อานิสงส์จากเงินบาทอ่อนค่า และน่าจะเป็นไปจนถึงปลายปี แต่การส่งออกข้าวก็ยังไม่สดใส เพราะโลจิสติกส์มีปัญหามาก ไม่มีตู้สินค้าแม้จะยอมจ่ายในราคาสูงขึ้น แต่ก็ไม่มีความแน่นอนว่าจะมีตู้สินค้าส่งของได้หรือไม่ และเมื่อไหร่เมื่อมีความไม่แน่นอนการรับคำสั่งซื้อก็ไม่แน่นอนและน้อยตามไปด้วยนะคะ ทั้งนี้เมื่อการส่งออกข้าวมีทิศทางลดลงก็ย่อมส่งผลต่อราคาข้าวเปลือกและรายได้ของชาวนาในที่สุด ซึ่งแนวทางแก้ปัญหาคือต้องเร่งทำให้โลจิสติกส์การส่งออกเป็นได้อย่างคล่องตัวมากที่สุด เพราะนอกจากสถานการณ์นอกจากจะยังไม่คลี่คลายแล้ว ประเมินว่าอาจรุนแรงขึ้น เพราะยิ่งการส่งออกของไทยขยายตัวได้ดี ปริมาณความต้องการใช้ตู้คอนเทนเนอร์ก็ยิ่งสูงขึ้นตามไปด้วย ดังนั้นในเบื้องต้นได้ประเมินการส่งออกข้าวปีนี้นะคะ คาดว่าจะอยู่ที่ 5-5.5 ล้านตันนะคะ ซึ่งยอมรับว่าเป็นปริมาณที่ต่ำมากเมื่อเทียบกับหลายปีที่ผ่านมาค่ะ ทางช่องของเรานะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ วันนี้ทางช่องของเรานะคะ ก็ขอจบข่าวสารแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ